มหัศจรรย์ หลวงปู่เทพโลกอุดรมาโปรด เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ เจ้าของเรื่องได้รับสังฆานุญาต จากหลวงปู่เทพโลกอุดร ให้นำมาเปิดเผยต่อสาธุชนได้ ผู้เรียบเรียงจึงน้อมจิตมานำเสนอ ถึงความมหัศจรรย์ในความศักดิ์สิทธิ์อีกต่อหนึ่ง ด้วยความเคารพเลื่อมใส อันเป็นการเปิดโลกทัศน์ใหม่ให้สาธุชนที่กระหายใคร่รู้ ถึงความมีอยู่จริงของหลวงปู่ เนื้อหาของเรื่องมีดังต่อไปนี้ เจ้าของเรื่องได้เกริ่นนำว่า มีนักปฏิบัติธรรมหลายท่านอยากทราบว่า หลวงปู่เทพโลกอุดรมีอยู่จริงหรือไม่ ท่านมีอายุพรรษายืนยาวได้เป็นพันๆปีจริงหรือ และอีกหลายท่านต้องการได้พบองค์จริงของหลวงปู่ อยากฟังธรรมจากท่านโดยตรง แต่ความเป็นไปได้ทั้งหมดขึ้นกับวาสนาและบารมี รวมทั้งกรรมในอดีตชาติเคยมีร่วมกับท่านหรือเปล่า และเหนืออื่นใดคือต้องมีสมาธิดีเป็นพื้นฐานเสียก่อน เนื่องจากหลวงปู่ จะมาปรากฏองค์ในนิมิตสมาธิ และเท่าที่ผ่านมา ท่านจะปรากฏอย่างกระทันหันไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้ เวลาท่านมาในนิมิตสมาธิจะบอกแต่เพียงว่า ชื่อหลวงปู่เทพสั้นๆเท่านั้น ที่เชื่อว่าเป็นหลวงปู่เทพโลกอุดร เนื่องจากเหมือนในรูปภาพที่สำนักพิมพ์พิมพ์แจกฉะนั้น จะขอเรียกท่านว่าหลวงปู่เทพตามที่ท่านบอกเอง ก่อนอื่นขอวิจารณ์ข้อสงสัย เหตุไฉนหลวงปู่เทพ จึงมีอายุพรรษาสูงเป็นพันๆปี แต่ก็เป็นเพียงคาดเดาเอาเองเท่านั้น หาใช่หลวงปู่อธิบายให้ฟังแต่อย่างใดไม่ เคยอ่านพุทธประวัติตอนหนึ่ง พบพุทธวจนะว่า ถ้าผู้ใดเจริญอิทธิบาทสี่ให้มาก จะมีอายุยืนได้เป็นกัป แต่พระองค์ไม่ได้ตรัสว่า ใครบ้าง ที่เจริญอิทธิบาทสี่แล้วอายุยืนเช่นนั้น แต่สิ่งใดที่ทรงตรัสไว้ย่อมเป็นความจริงอย่างแน่นอน จึงเป็นไปได้ว่า มีผู้เจริญอิทธิบาทสี่ทำให้มีอายุยืนมาตราบเท่าทุกวันนี้ สำหรับเรื่องราวที่ได้รับสังฆานุญาต จากหลวงปู่เทพให้นำมาเปิดเผยได้ เกิดกับศิษย์ผู้พี่ของผู้เล่าเรื่อง ซึ่งถูกสมมุตินามให้ว่าคุณพรหม เพื่อความสะดวกในการกล่าวถึง ระยะนั้น คุณพรหมยังเป็นปุถุชนคนธรรมดาทั่วไป ชอบดื่มเหล้าสูบบุหรี่ เล่นพนันตีไก่เป็นประจำ แต่หลังจากได้พบหลวงปู่เทพ ท่านสอนให้ปฏิบัติธรรมกรรมฐานอย่างถูกกับจริต ทำให้สมาธิก้าวหน้าอย่างรวดเร็วเป็นพิเศษ เดิมทีคุณพรหม ฐานะพอมีพอกินเท่านั้น ต่อมาหลวงปู่ แนะนำให้ทำการค้า และช่วยให้มีลูกค้าขาประจำ ทำให้ค้าขายดีขึ้นถึงเดี๋ยวนี้ คนเราทำมาค้าขึ้นจิตใจก็ปลอดโปร่งแจ่มใส การเข้าฌานสมาธิก็พลอยคล่องขึ้น จนอยู่มาวันหนึ่ง หลังจากเสร็จงานในหน้าที่ คุณพรหมรู้สึกจิตสงบดีมาก พอตกค่ำ ก็เข้าห้องพระนั่งทำสมาธิ ประเดี๋ยวเดียวหลวงปู่ก็ปรากฏในนิมิตสมาธิ กล่าวกับคุณพรหม วันนี้ จะพาไปเที่ยวชมสวรรค์กับนรกจะไปไหม คุณพรหมรีบรับปากทันที ท่านก็ว่าพร้อมหรือยัง ไปกันได้แล้วนะ กล่าวจบท่านก็จับมือ ทำให้คุณพรหมรู้สึกว่า ตัวลอยสูงขึ้นไปเรื่อยๆลอยผ่านเมฆกลุ่มแล้วกลุ่มเล่า คุณพรหมคิดในใจว่าเราจะลอยไปถึงไหนกันเล่าหนอ ทันใดนั้นเองก็รู้สึกว่า เท้าสัมผัสพื้นอันอ่อนนุ่ม เหมือนพรมกำมะหยี่ มองไปเบื้องหน้าเห็นผู้คนเป็นอันมาก แต่น่าแปลกที่ทุกคน สวมใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ต่างกับตนเอง ฝ่ายชายจะนุ่งโจงกระเบนมีผ้าพาดไหล่ ผู้หญิงห่มสบายเฉียงหลากหลายสีสัน เช่น ชมพู เขียวอ่อน เหลืองอ่อน บางคนสีเขียวล้วน ผู้ชายทุกคนหน้าตาคล้ายกันเป็นพิมพ์เดียว ผู้หญิงก็มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกันหมด ราวกับฝาแฝด แต่เป็นฝาแฝดที่สวยงามหยาดฟ้ามาดิน รูปร่างสะโอดสะองพอดีพอดีไม่อ้วนไม่ผอม ผู้ชายก็หล่อเหลาเท่ากันหมดไม่มีขี้เหร่เลยสักคนเดียว เมื่อทุกคนเห็นหลวงปู่เทพก็เร่งเข้ามากราบนมัสการทักทายอย่างอ่อนโยนนอบน้อม แต่ได้ยินไม่ถนัดว่าพูดอะไรบ้าง สังเกตดูรอบๆบริเวณ บรรยากาศน่ารื่นรมราวกับอุทยานอันสวยงาม อากาศสดชื่นเย็นสบายกำลังดี แสงแดดเรืองเรืองอ่อนละมุนยามสัมผัสผิวกาย ไม่ร้อนจ้าเหมือนเมืองมนุษย์ คุณพรหมยืนอยู่ด้านหลังหลวงปู่ เห็นแต่คนเข้ามากราบทักทายท่าน ไม่มีสักคนที่ให้ความสนใจเขา บางคนรู้สึกคลับคล้ายคลับคลาว่าเคยรู้จักกันมาก่อน แต่พอจะเข้าไปทักทายด้วยกลับทำเฉยเมยเหมือนคนแปลกหน้า จึงเดินตามหลังหลวงปู่ไปเงียบๆ เป็นที่น่าสังเกตว่าทุกคนที่พบมีใบหน้าสดชื่นแจ่มใสผุดผ่องมีราศีอิ่มบุญ เหมือนคนประสบความสำเร็จสุดยอดในชีวิต จนเกิดความร่าเริงยินดีตลอดเวลา แต่ละคนก็หันไปพูดคุยสนทนากันอย่างสนุกสนานมีชีวิตชีวา แต่เงี่ยหูฟังยังไงก็ฟังไม่ชัดว่าเขาเสวนาพาทีกันเรื่องอะไร เดินไปข้างหน้าอีกครู่หนึ่ง ก็เห็นชายแก่สวนทางมา เป็นคนแก่คนแรกที่ได้เห็น ลักษณะรูปร่างสูงใหญ่กำยำ แต่งองค์ทรงเครื่องด้วยชุดขาว นุ่งโจงกระเบน เหมือนข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในอดีต พอเข้ามาใกล้ถึงพบเห็นใบหน้าชัดเจนขึ้น เป็นเขาหน้าใจดี มีเมตตาการุญยธรรม น่าเคารพนับถือมาก ชายวัยดึกได้เข้ามากราบแล้วสนทนากับหลวงปู่ครู่หนึ่ง ท่านได้ออกปากฝากคุณพรหม อยู่คุยกับคุณตาก่อนนะ หลวงปู่จะไปธุระสักหน่อย กล่าวจบท่านก็เดินไปยังวิมานซึ่งอยู่สูงขึ้นไปอีก หลวงปู่ลับสายตาไปแล้ว ชายแก่เอื้อมมือจับแขนคุณพรหมอย่างสนิทสนม เหมือนรู้จักกันมานานแสนนาน ทำให้ดีใจมากเพราะอยากเจอคนที่รู้จักกันเต็มแก่ ครั้นได้โอกาสถามไปตอบมาหลายประโยค ทำให้ทราบว่าที่แท้ชายแก่ก็คือคุณตาแท้ๆซึ่งถึงแก่กรรมไปตั้งแต่คุณพรหมอายุเพียงสองขวบเศษ คุณตาเรียกให้เดินตามท่านไป บอกให้ทราบด้วยว่าสถานที่แห่งนี้เป็นแดนสวรรค์ แต่คุณพรหมมัวตื่นเต้นที่ได้พบคุณตา ลืมถามว่าเป็นสวรรค์ชั้นที่เท่าไหร่ เดินตามหลังคุณตาไปอีกครู่หนึ่ง มีภิกษุสงฆ์เดินสวนทางมาเป็นหมู่คณะ จัดริ้วขบวนเรียงตามลำดับความสูงความต่ำเตี้ย และดูงดงามเจริญหูเจริญตามาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งรูปที่เดินนำหน้าใครเพื่อน รูปร่างลักษณะงดงามสง่าผ่องใส มีราศีกว่าทุกรูปที่เดินตามหลัง รอบกายของท่านมีโอภาสรัศมีเปล่งออกมาเป็นสีทอง แผ่กระจายไปทั่วทิศานุทิศ คุณตา สะกิดให้ก้มลงกราบอย่างนอบน้อมพร้อมเพรียงกัน ท่านได้พูดคุยสนทนากับพระรูปนั้นครู่หนึ่ง ระหว่างโอภาปราศัย ทั้งสองท่านได้หันมามองคุณพรหม แล้วยิ้มเมตตาน่าซาบซึ้งใจมาก จากนั้นริ้วขบวนบรรดาภิกษุสงฆ์ก็ก้าวเดินของท่านต่อไป คุณตานำทางไปยังสถานที่อีกแห่งหนึ่ง เป็นศาลาอันงดงามหลังมหึมา มีผู้คนมากมายบริเวณด้านหน้าของศาลา มีไม้ใหญ่ยืนต้นตระหง่านอยู่ต้นหนึ่ง แผ่กิ่งใบร่มครึ้มน่ารื่นรม ไม้ใหญ่ต้นนี้มีดอกและผลเป็นสีทอง ซึ่งอาจเป็นต้นกัลปพฤกษ์ ออกผลเป็นของวิเศษสารพัดนึก หมายถึงนึกจะให้เป็นสิ่งใด ผลที่เก็บติดมือมา ก็จะเบือนบิดแปรเปลี่ยนสภาพเป็นสิ่งนั้นได้อย่างมหัศจรรย์ ขณะนั้นชาวสวรรค์ทั้งชายหญิง ยืนออกันอยู่ใต้ร่มกัลปพฤกษ์เก็บผลสีทองเต็มไปหมด แต่อัศจรรย์ พอเก็บติดมือมาแต่ละคน กลับเปลี่ยนเป็นสิ่งของที่แตกต่างกันไป คุณพรหมเห็นแล้วยังสงสัยถึงทุกวันนี้ว่าเป็นเช่นนั้นไปได้อย่างไร คุณตาเมื่อได้พาไปที่ต้นกัลปพฤกษ์ ชวนเดินขึ้นไปบนศาลาหลังมหึมา เหมือนปราสาทราชวัง บนศาลามีโต๊ะจัดวาง อาหารคาวหวานสารพัดอย่าง คุณพรหมสนใจอาหารหวานเท่านั้น จึงเดินไปยังที่จัดวางอาหารหวาน เช่นข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวตอกน้ำกะทิ ขนุนเชื่อม กล้วยน้ำว้าฉาบ กล้วยบวชชี แต่น่าพิศวงตรงที่ของหวานทุกอย่าง มีสีสันเหมือนกันหมด คือสีสุกปลั่งดังทองคำเนื้อบริสุทธิ์ เปล่งประกายเรืองๆเหลืองอร่าม ทำให้คุณพรหมไม่แตะต้องของหวานเหล่านั้น เพราะสีสันผิดแปลกจากที่เคยเห็น กลับไปชอบของหวานที่วางอยู่ใกล้กัน คือทองหยิบฝอยทอง เอื้อมมือไปหมายจะคว้าใส่ปากให้สมอยาก แต่คุณตาคว้าข้อมือไว้ กินไม่ได้ ของเหล่านี้เจ้าไม่ได้ทำเอาไว้เลย ของของเจ้าอยู่ตรงนั้น คุณตาชี้ให้ดูขนมอีกชุดหนึ่ง ซึ่งคุณพรหมจำได้ว่าตนเองเคยทำบุญใส่บาตรพระ แต่น่าแปลกที่ไม่ทำบุญในสิ่งที่ตนชอบเลย ของโปรดกลับเป็นขนมหวานที่คุณแม่เคยทำ แล้วให้เขานำไปร่วมงานบุญที่วัดอยู่เสมอ เขาบอกคุณตาว่าอยากอยู่ที่นี่ ไม่กลับไปเมืองมนุษย์ได้ไหม คุณตาส่ายหน้าปฏิเสธ บอกว่ายังไม่ถึงเวลาเจ้ายังอยู่ไม่ได้หรอก หลวงปู่เทพกลับมาถึงที่ศาลาพอดี ท่านบอกว่าเสร็จธุระแล้วไปกันเถอะ บอกลาคุณตาของเจ้าเสียด้วย เมื่อมาจากคุณตาแล้ว หลวงปู่บอกว่า คราวนี้จะพาไปดูนรก ท่านจับข้อมือคุณพรหม รู้สึกว่า ร่างลอยละลิ้วลงที่ต่ำอย่างรวดเร็วเหมือนคนตกเหวลึก ที่ซึ่งลงไปเป็นปล่องคล้ายปล่องโรงสี สุดปล่องข้างล่างมีพื้นเหมือนพื้นโลกมนุษย์แต่ผิดกันที่มีอากาศร้อนอบอ้าวมาก สิ่งที่พบเห็นเป็นอย่างแรกคือไก่ชน ชื่อไอ้เขียวหงอนพับที่เคยเลี้ยงมันไว้ตอนเรียนมศสาม ทำให้นึกถึงผลกรรมที่เคยตีไก่สมัยนั้นขึ้นมาได้ คิดในใจว่าต่อไป จะไม่สร้างบาปกรรมแบบนั้นอีก พอเดินไปข้างหน้าอีกไม่นาน ก็เห็นคนกำลังตกกระทะทองแดง ทำให้นึกถึงตัวเองขึ้นมาอีก ที่เคยทำกรรมล่วงมาโดยไม่ตั้งใจ ในที่แห่งนั้นมีแต่สัตว์นรกรูปร่างหน้าตาน่ากลัวมากมายก่ายกองเหลือขนานับ มีนายนิรยบาล คอยลงทัณฑ์สัตว์นรกอยู่ตลอดเวลาหาช่วงหยุดพักไม่ได้ เสียงร้องของความเจ็บปวดจากสัตว์นรกเป็นหมื่นเป็นแสนดังสถานสะเทือนแก้วหูแทบแตกดับ แดนนรกมีจริงคนทำชั่วก็ตกนรกจริงๆกำลังมองดูและครุ่นคิดถึงบาปกรรมความชั่วที่ทำให้คนตกนรก หลวงปู่เทพได้กล่าวเตือนขึ้นว่า วันนี้ขอแค่นี้ก่อนเจ้าต้องกลับแล้ว ท่านกล่าวขาดคำก็เกิดประหลาด รู้สึกเปลือกตาหนักอึ้งจนลืมไม่ขึ้น ขณะยืนหลับตามองอะไรไม่เห็น มีฝ่ามือใหญ่มหึมาผลักเข้าที่สะโพกอย่างแรง รู้สึกเหมือนลอยละลิ้วคล้ายคนตกจากปากเหว และแล้วก็รู้สึกตัวลืมตาขึ้น พอรู้ตัวออกจากสมาธิยิ่งมึนงงกันไปใหญ่ คนในบ้านตื่นนอนกันหมดกำลังมาล้อมรอบตัวคุณพรหม บางคนก็จับร่างเขย่าแรงๆจนต้องร้องถามมาเขย่าทำไม ทุกคนก็ช่วยอธิบายให้เข้าใจ ประมาณว่านั่งนิ่งไม่กระดุกกระดิก ไม่มีลมหายใจเลย ทำให้นึกว่ามีอันเป็นไปเสียแล้ว คุณพรหมฟังแล้วรู้สึกขัดเคืองเล็กน้อย ที่แท้เป็นอย่างนี้นี่เอง หลวงปู่ถึงเร่งให้รีบกลับอดเดินดูแดนนรกไปทั่วทุกขุม หลังจากตื่นเต้นกับความแปลกใหม่ ได้ติดตามหลวงปู่เทพไปเปิดสวรรค์ด้านนรกมาแล้ว คุณพรหมก็ตั้งตารอ ว่าเมื่อไหร่ ท่านจะพาไปเปิดหูเปิดตาอีก ทว่าท่านก็ไม่ย้อนกลับมาให้พบเห็นในมิติสมาธิอีกเลย คืนหนึ่งคุณพรหมนึกขลัง อยากไปด้วยตนเองดูบ้าง เพราะเชื่อมั่นว่า รู้ลู่ทางดีแล้ว และตั้งใจว่าจะไปเยือนเมืองนรกเสียก่อน ปรากฏว่าถอดจิตออกจากกายเนื้อไปได้จริงๆ แต่พอไปถึงแดนนรก ไม่ทราบว่าเป็นนรกขุมไหน ร้ายยิ่งกว่านั้นคือถูกนายนิรยบาล ต้อนไปรวมกักบริเวณไว้กับคนอื่นๆจำนวนมาก สถานที่กักกันเป็นห้องสี่เหลี่ยมผืนผ้า ทำด้วยเหล็กทึบตันเนื้อเหล็กหนามากๆที่รู้ว่าหนามากเพราะเคยทดลองเอามือเคาะดู ไม่มีเสียงสะท้อนแม้แต่น้อย เหมือนว่าเคาะหินภูเขาที่เป็นแท่งทึบตันหนาหลายกิโลเมตร ทางออกก็มองไม่เห็น จนบอกกับตัวเองว่าคราวนี้เห็นทีจะต้องตายเป็นแน่ เพราะออกจากห้องเหล็กสี่เหลี่ยมไม่ได้ ยิ่งอยู่นานเท่าไหร่ กายหยาบในเมืองมนุษย์ ก็จะต้องเน่าเปื่อยไปเรื่อยๆ เพราะไม่มีจิตวิญญาณอยู่ในร่าง แต่ก็น่าแปลกตรงที่คุณพรหมไม่รู้สึกเสียอกเสียใจ หรือวิตกทุกข์ร้อนใดๆทั้งสิ้น คิดอย่างเดียวว่าวันนี้ถ้ายังไม่ถึงที่ตาย วันข้างหน้าก็ต้องตายอยู่ดี ไม่มีมนุษย์หน้าไหนหนีความตายไปได้ นับแต่มีมนุษย์เกิดขึ้นในโลก เกิดเท่าไหร่ก็ตายเท่านั้น เราจะมัวหลงโลกให้ใจเป็นทุกข์ไปทำไมเพื่ออะไร ถ้าจะต้องตายก็ให้มันตายไปเสียในคราวนี้เลยไม่ดีกว่าหรือ คิดปลงตกได้อย่างนั้นแล้วก็หาที่เหมาะๆนั่งสมาธิ ใกล้กับผนังเหล็กด้านหนึ่ง ปรากฏอย่างเหลือเชื่อว่าจิตสงบเย็นดีมาก กายเบาจิตเบาชุ่มชื่นดีจริงๆ ก่อนนั่งทำสมาธิจำได้ว่า แต่ละคนในห้องขังพูดกันไม่รู้เรื่องไม่รู้ภาษากันเลย ส่วนใหญ่ยังพูดไม่ได้อีกด้วย ดูเหมือนคนที่พูดได้มีคุณพรหมเท่านั้น จึงพยายามไต่ถามความเป็นมาเป็นไปของคนเหล่านั้น พวกเขาทำได้แต่ส่ายหน้า เอานิ้วชี้ไปที่ปากตัวเอง เป็นเชิงส่งซิกให้รู้ว่าพูดไม่ได้ การที่เห็นคุณพรหมพูดได้อยู่คนเดียวทำให้พวกนั้นมองเขาอย่างอัศจรรย์ใจมาก หลังจากส่งภาษากันไม่รู้เรื่อง จึงนั่งลงขัดสมาธิเข้าฌานตามที่เรียนรู้มา ขณะที่จิตกำลังสงบนิ่งอยู่ในองค์สมาธิ อยู่ไม่อยู่ประตูเหล็กบานใหญ่ก็เปิดทางออก มีแสงสว่างสาดส่องเข้ามาในห้องมืด พอลืมตาขึ้นดูก็เห็นหลวงปู่เทพ กำลังยืนพูดอะไรบางอย่างกับผู้คุม พลางชี้มือมายังคุณพรหม ด้วยสัญชาตญาณการรักชีวิต บอกคุณพรหมว่าคราวนี้รอดตายแน่ เกิดความตื้นตันดีอกดีใจสุดขีดจนน้ำตาไหลพราก แต่อัศจรรย์ใจตรงที่ ไม่ได้นึกถึงท่านเลยท่านลงมาช่วยเขาทันเวลาได้อย่างไร ปรากฏว่าผู้คุม ยอมปล่อยตัวคุณพรหมโดยดี หลังจากวันนั้นแล้วหลวงปู่เทพอบรมเขาอย่างหนัก ประมาณว่า ทีหลังอย่าทำอวดเก่งไปเองอีกเด็ดขาด เพราะสมาธิยังอ่อนอยู่ ต้องให้สมาธิดีกว่านี้ ตั้งใจฝึกให้มากแล้วจะอนุญาตให้ลงไปเองได้ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาคุณสุพรหม ไม่เคยไปเยือนเมืองสวรรค์หรือแดนนรกอีกเลย ก่อนจบเรื่องคุณพรหม ได้กรุณาบอกให้ทราบว่า หลวงปู่เทพเมตตามอบพระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์มหัศจรรย์อีกหนึ่งบท ทั้งรับรองว่า หลวงปู่ยังไม่ได้สอนคาถาบทนี้แก่ศิษย์คนไหนมาก่อน ท่านเมตตาชี้แนะว่า ประโยชน์ของพระคาถาศักดิ์สิทธิ์มหัศจรรย์บทนี้ ผู้ใดใช้ภาวนาแล้ว เวลานั่งทำสมาธิ จิตเข้าถึงความสงบปลอดจากกิเลสรบกวนอย่างรวดเร็ว หรือจะใช้ภาวนาตอนเข้านอน ภาวนาในใจไปเรื่อยๆจนกระทั่งเข้าสู่ภวังค์แห่งความหลับก็ได้ แต่ถ้าจิตในไม่หลับก็อาจจะพบปรากฏการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ ซึ่งคุณพรหมลองทำดูแล้วปรากฏว่าเป็นความจริงตั้งแต่แรกเริ่มเลยทีเดียว ในด้านพุทธคุณยิ่งไม่ต้องเอ่ยถึง ถือว่ามากมายมหาศาลอย่างแท้จริง ขอให้ผู้ที่ทดลองนำพระคาถาไปใช้ทดสอบดูด้วยตัวเองก่อนเถอะ แล้วท่านจะพบกับความแปลกประหลาดน่าอัศจรรย์ จากปรากฏการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอน พระคาถานี้มีด้วยกันสิบสองตัว สังเกตให้ดี มีสิบสองตัวเท่านั้นดังนี้ เมตตา ลาโพ นะโส มิยะ อะหะ พุทโธ อันหนึ่งก่อนจบเรื่อง พอดีมีเพิ่มเติมมา ภายใต้ชื่อเรื่องอภินิหารหลวงปู่เทพโลกอุดร เล่าให้ฟังโดย คุณออ่างจึงนำมาผนวกไว้ด้วย เธอเล่าว่าที่จะนำมาเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องที่เคยเกิดขึ้นกับดิฉันจริงๆ ไม่ใช่เพ้อฝันหรือแต่งขึ้นแต่ประการใด ต้องการเล่าเรื่องนี้ด้วยความรู้สึกเคารพบูชาซาบซึ้ง ในพระเดชพระคุณหลวงปู่เทพ ที่ท่านได้แผ่เมตตาบารมีมาโปรดช่วยให้ดิฉันรอดตาย ดิฉันได้ตั้งจิตอธิษฐานถึงหลวงปู่ ขออนุญาตท่านนำเรื่องต่อไปนี้มาเล่าสู่กันฟัง กล่าวคือเมื่อปีพุทธศักราช สองพั ห้าร้อยยี่สิบแปด วันที่สองเดือนกุมภาพันธ์ ดิฉันรู้สึกปวดท้อง ทีแรกก็คิดว่าท้องเสียธรรมดาธรรมดา แต่กินยาแก้ท้องเสียแล้วยังไม่หาย กลับมีอาการถ่ายมากขึ้นบ่อยขึ้นถี่ขึ้น เลยกลายเป็นโรคบิดอย่างแรง จึงงดอาหารทุกชนิดไว้ก่อน ประจวบกับเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์เลยยังไม่ได้ไปตรวจที่โรงพยาบาล พอถึงวันรุ่งขึ้นเป็นวันพระ ก็สมาทานอุโบสถศีลตามปกติ การถ่ายท้องก็ไม่ยอมหยุด มีเสมหะและโลหิตเจือปนออกมา พอวันที่ห้ากุมภาพันธ์ได้ไปโรงพยาบาล คุณหมอตรวจแล้วให้ยามากิน พอกินยาอาการก็เริ่มทุเลา แต่ตอนกลางคืนก็ยังถ่ายอยู่จนหมดแรง ถึงวันที่หก ลูกสาวที่เป็นนางพยาบาลออกเวรก็มาเฝ้าดูแล ช่วยให้น้ำเกลืออยู่สองวัน ฉีดยาให้สามเข็ม ยาจากโรงพยาบาลก็ต้องกินอยู่อีก ท้องหยุดถ่าย อาหารกินได้แต่น้ำข้าวต้มใส่เกลือนิดหน่อย กับน้ำส้มคั้น วันที่แปดลูกสาวจะกลับไปทำงาน จึงละลายน้ำเกลือชนิดบรรจุซองของทางโรงพยาบาลไว้ให้กิน รวมทั้งเจาะเลือดไปตรวจด้วย ก่อนไปบอกให้กินน้ำเกลือกับน้ำส้มคั้นเรื่อยๆ แต่น้ำเกลือละลายน้ำ ดิฉันกินไม่ได้ รสมันเฝื่อนๆยังไงก็ไม่รู้ กินไม่ทันหมดขวดก็คลื่นไส้อาเจียนออกมาหมด เลยเลิกกิน ครั้นถึงเวลานอนหลังจากสวดมนต์ไหว้พระ แผ่เมตตาเสร็จ ก็นอนบริกรรมภาวนาไปเรื่อยๆ สักพักหนึ่งรู้สึกผิดปกติ หัวใจเต้นนิดเดียวใจจะขาดเสียให้ได้ เนื้อตัวเจ็บระบมไปหมด นอนตะแคงซ้ายหรือตะแคงขวาก็ไม่ได้ ลุกขึ้นนั่งบนที่นอน เอาหมอนพิงหลังก็เจ็บ นั่งก็ไม่ได้ นอนก็ไม่ได้ ทุกทรมานจริงๆ กระสับกระส่ายทุรนทุรายไปหมด เมื่อทรมานมากอย่างนี้ ดิฉันนึกสงสัย ท้องก็หยุดถ่าย อาการก็ทุเลาลงแล้ว ทำไมจึงเกิดอาการน่ากลัวอย่างนี้อีก เป็นเพราะอะไรกันแน่ ตอนนั้นดิฉันนึกขึ้นมาได้ว่า คุณแม่ของดิฉันเมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านเล่าให้ฟังว่าผู้ใหญ่สมัยก่อนกล่าวไว้ คนเราเวลาจะตาย มันเจ็บระบมไปทุกขุมขนทีเดียว ตอนฟังคุณแม่เล่าดิฉันยังแอบค้านในใจ คนเจ็บก็ตายไปแล้ว คนข้างหลังยังไม่ตาย ไปรู้ถึงความรู้สึกของคนตายได้อย่างไร พออาการดังกล่าวเกิดกับตัวเอง จึงรู้สึกเอะใจขึ้นมา หรือว่าเรากำลังจะตายไปจริงๆ อาการอย่างนี้ถึงเกิดขึ้นมาได้ ตอนนี้อีกสองเดือนเศษๆอายุจะครบหกสิบปีพอดี ถ้าจะอยู่ไม่ถึงละกะมัง เพราะช่วงอายุห้าสิบเก้าย่างหกสิบเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญของชีวิต บางคนก็ก้าวข้ามไม่พ้น อยากบอกลูกๆว่าไม่สบายมาก คล้ายๆกำลังจะตายไปได้ทุกเมื่อ ก็เกรงลูกๆจะวุ่นวายกันยกใหญ่ เดี๋ยวจะตายไม่สะดวก คิดว่าจะเรียกมาบอกเพียงที่เก็บของสำคัญสำคัญ ทันใดนั้นเองอาการหายใจก็กระตุกวาบขึ้นมา คิดว่าคราวนี้คงตายแน่แล้ว เอาล่ะ ตายก็ตาย เมื่อตายไปแล้วพวกเขาก็รู้เองแหละ คิดเสร็จก็จัดอริยบทเป็นนอนตะแคงขวา งอเข่าเล็กน้อย แล้วก็ภาวนาในใจไปเรื่อยๆ ไม่ได้นึกถึงใครอีกเลย ตั้งใจตายให้สบายหน่อย หลังจากนั้นจะนานแค่ไหนก็ไม่ทราบ หลับไปแล้วฝันขึ้นมา หรือตายไปจริงๆ ก็ยังไม่ค่อยแน่ใจ รู้แต่พบตัวเองนุ่งขาวห่มขาว นั่งเข้าที่ภาวนาบนศาลาหลังหนึ่ง เป็นศาลาแห่งใหม่ ไม่ใช่ศาลาที่ดิฉันเคยไปทำบุญ ไม่ใช่ศาลาวัดที่เคยไปถือศีลอุโบสถ คล้ายๆจะลอยอยู่ในอากาศ ดูรูปทรงของศาลาสวยงามมาก และได้เห็นพระเดชพระคุณหลวงปู่เทพโลกอุดร ท่านนั่งอยู่บนเก้าอี้ มีผู้คนนุ่งขาวห่มขาวไปนั่งภาวนากันมากมาย แต่ไม่เห็นคนที่รู้จักสักคนเดียว ระหว่างที่นั่งภาวนาอยู่นั้น ได้ยินคุณป้าคนหนึ่งซึ่งนั่งอยู่ข้างหน้าดิฉัน แต่ค่อนไปทางซ้าย เอ่ยขึ้นเบาๆว่า ประเดี๋ยวหลวงปู่ท่านจะพาไปให้พบพระพุทธเจ้า เกิดอัศจรรย์ ตัวดิฉันซึ่งนั่งพับเพียบภาวนาอยู่เลื่อนไปข้างหน้าได้เอง เหมือนมีแรงดึงดูดที่มองไม่เห็น ให้ไปนั่งใกล้กับคุณป้าคนนั้น และใกล้กับหลวงปู่ท่านยิ่งขึ้น ภาวนาต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง อยู่ไม่อยู่ ภายในศาลาหลังนั้น เกิดความสว่างไสวแจ่มจ้าไปทั้งศาลา ทันใดดิฉันก็แลเห็น องค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ประทับลอยอยู่ในโอภาสรัศมีอันสว่างสุขใส งดงามอย่างสุดที่จะบรรยายออกมาได้ ความรู้สึกของดิฉันบอกกับตัวเองว่า ให้กายทิพย์ของตนไปกราบพระองค์ท่านเดี๋ยวนี้ ก็เห็นกายทิพย์ก้มลงกราบพระพุทธองค์ ชั่วประเดี๋ยวเดียวก็ได้ยินใครๆเขาพูดดังๆกัน จิตก็ถอนจากสมาธิลืมตาขึ้นมอง แล้วก้มลงกราบหลวงปู่ ท่านก็ยิ้มเมตตา กราบหลวงปู่เทพโลกอุดรเสร็จเรียบร้อย พอเงยหน้าขึ้นก็รู้สึกตัว ว่าอยู่บนเตียงนอนในอริยบถเดิม เข็มนาฬิกาบอกเวลาตีสี่ จิตใจเบาสบาย ชื่นใจและปลื้มปิติอย่างบอกไม่ถูก ในรอยยิ้มของหลวงปู่และเมตตาบารมีของท่าน ความทุกข์ทรมานจากอาการเจ็บไข้สูญหายไปเป็นปลิดทิ้ง มีเรี่ยวแรงบอกลูกๆว่า แม่รอดตายแล้วหลวงปู่ท่านมาโปรด เช้านี้เป็นวันเสาร์ที่เก้ากุมภาพันธ์พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ลูกๆพอดีมาให้เห็นพร้อมหน้าพร้อมตา ลูกคนที่ดิฉันบอกให้รู้ที่เก็บของสำคัญ เขาถามว่าแม่เมื่อคืนไม่สบายมากหรือ เห็นเรียกมาบอกที่เก็บของใจคอไม่ดีเลย ดิฉันจึงถือโอกาสเล่าให้ลูกๆทุกคนฟังเรื่องที่ตัวเองจะตาย และหลวงปู่เทพโลกอุดรท่านมาโปรดให้พวกเขาฟังอย่างละเอียด ลูกสาวที่เป็นนางพยาบาลยังบอกด้วยว่า จริงค่ะ แม่เป็นมากถ่ายหนักจนตัวซีดหัวใจจะช็อกหยุดเต้นเอาง่ายๆเรื่องทั้งหมดนี้ต้องขอขอบคุณนักเขียนท่านหนึ่ง ที่อุตส่าห์ลำบากตรากตรำ สืบเสาะค้นคว้าเรื่องของหลวงปู่มาเขียนให้พวกเราได้อ่านกัน ทำให้ดิฉันรอดตาย เพราะเมตตาของหลวงปู่ จึงขอขอบคุณนักเขียนท่านนั้นไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ